Radio contact with the outside.
เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S1 กันอีกเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนครับตู้ปีปี่ตงก็ได้เข้ามาแล้วผมก็จะสุ่มทันทีเลยนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาดีมากหลังจากที่ผมสุ่มตู้ปีปี่ตงแล้วจะไปสุ่มทางด้านของ rate 30% เนาะตี 5เนี่ยมันก็จะได้มีการรีผมจะรีบทำดาวครับไม่ใช่อะไรเลยคือจะเอา skin ทางด้านของร่างเขียวครับผมกลัวมันไม่ทันพยายามรีบๆนะครับผมก็จะมาสุ่มตั้งแต่เที่ยงคืนนี่แหละนะครับผมเราจะได้มีสิทธิ์ในการรีในวันพรุ่งนี้เนาะเอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนอื่นนะสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกกว่าการเติมเองผมขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับหากคุณสนใจที่อยากจะใช้บริการเพียง search เข้าไปใน Facebook ว่า POWERPAY หรือ add ไลน์ PowerPay ก็ได้หรือจะกดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับผมอันนี้ก็สามารถไปใช้บริการได้นะโดยที่ร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยเติมถูกเติมไวรับประกันอย่างแน่นอนครับผมเติมถูกกว่าการเติมเองนะแล้วก็สำหรับใครที่ไปใช้บริการกับร้านเติมเกม PowerPay แล้วในหน้าชำระสินค้าครับอย่าลืมไปกดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์เป็นช่อง BLACKLiST S1 กันด้วยนะครับเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปสุ่มทางด้านของตู้ปีปี่ตงกันเลยดีกว่าครับผมโดยสูตรเนี่ยเราก็จะสุ่มแบบสูตรเดิมนะครับผมไม่เปลี่ยนนะก็คือ1ใบแล้วก็10ใบผมเคยสุ่มแบบว่า1ใบแล้วก็10 10 10อะไรแบบนี้เกลือหมดเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นก็จะสุ่ม1ใบแล้วก็10ใบเหมือนเดิมนะครับผมที่เราเคยสุ่มมาเนาะเอาล่ะนะครับผมตอนนี้เที่ยงคืนเนี่ยอาจจะมีเสียงรบกวนเยอะแยะนะครับผมขออภัยกันไว้ด้วยเนาะแต่ว่าเสียงรถเนี่ยไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าไม่มีใครมาวิ่งตอนเที่ยงคืนหรอกไปครับผม1ใบได้ใบแรกเลยไหม <laughs> ไม่มีหวังว่ะอ่ะไปที่10ใบครับผมตอนนี้เรามีประมาณ400ใบเป๊ะๆเลยมาครับผมจังหวะนี้ออกไหม ตุ้ม10ใบแรกไม่ออกครับผมแล้วไปกันต่อครับ step 1ใบแม่เมื่อกี้ชื่อคนขึ้นมาแล้วนะว่าได้ปีปี่ตงเฮ้ย1ใบเราข้ามเลยครับเราไม่ดูต่อนะครับผมรีบข้ามไปครับไปครับผม10ใบรอบนี้เป็นประมาณ22ใบแล้วครับ22ใบออกมาไหมแบบ ทางด้านของ GM โอ้โหหลุด rate เป็นที่เรียบร้อย <laughs> โอเคนะครับผมได้ไก่แท้มาลมมาถือว่าได้ใช้นะครับผมอ่ะเราไปกันต่อที่1ใบครับผมโอ้โหออก20ใบนะแต่ว่าหลุด rate <laughs> โอเคนะครับผมข้ามไปเลยเห็นไหมบอกแล้วว่าสูตรนี้มันได้จริงทุกคนเห็นไหมไปรอบนี้นะครับผมเราตีรวมเป็น11ใบนะครับผมรอบนี้เราไม่ต้องลุ้นอะไรหรอกปึ๊บถ้ามันออกก็ดี <laughs> โอเคสีม่วงมาเต็มเลยเอ้ยผมกดเผลอนะครับผมไปอีก10ใบโอ้โห <laughs> เมื่อกี้กดข้ามนะกด skip แล้วแบบว่าโอ้โหผิดสูตรเลยเรียบร้อยครับผมน่าจะ30กว่าใบดีไม่ดีอาจจะไปต่อ <laughs> อ่ะไปกันต่อครับผม1ใบแล้วก็10ใบเมื่อกี้ผิดสูตรครับพยายามที่จะแบบว่ากดข้ามนะครับผมกดข้ามไอ้ cutscene นะครับผมแล้วมันไปโดนไอ้10ตัว ไปครับ1ใบอึ๊บโอ้โหเกลือนะครับผม10ใบครับผมมารอบนี้ต้องออกแล้วตามสูตรของเราไม่รู้ว่าผิดพลาดเพราะสูตรไอ้เมื่อกี้หรือเปล่า ไม่ออกครับผม มีสิทธิ์ไปที่40ไม่เป็นไรนะครับผมไหนๆมันก็ไปถึงนั่นแล้วเราก็ทะลุไปเลยนะครับผมกด10ใบไปเลยผิดสูตรนิดเดียวเอาแล้วกู ฮึบSSR ออกมาว่ะโอ้โห มึงนี่ออกอีกแล้ว <laughs> ล่าสุดนี่มึงเพิ่งออก rate 30% ไปนะครับผมวันนี้ผมสุ่มไอ้นั่นไปอ่ะ ผู้อาวุโส7นะครับผมแล้วก็ออกเนี่ยสภาพอาอิน <laughs> รอบนี้ก็อาอินเหมือนเดิมอึ๊บไม่มาครับผมไป10ใบครับเรามาเริ่มกันที่สูตรเดิมครับรอบนี้จะออกไหม ตูมเข้ามา <laughs> ม่วงเต็มอัตรามากดข้างๆดีกว่าเดี๋ยวมันโดนอีกแล้วก็ยืนยันไปครับ1ใบครับอ่ะ1ใบครับผม1ใบก็ไม่ออกไปกันที่10ใบครับรอบที่2มีโอกาสออกครับแล้วก็รอบที่3เนี่ยจะการันตีออกแน่นอนตามสูตรผมฮึบ มาเรียบร้อยแล้ว We are the champion <laughs> มาไวครับผมมาไวเป็นไงสูตรผมเนี่ยไม่เคยการันตีเลยอ่ะทำยังไงดีทุกคน
还不向我俯首称臣？
<laughs> เนี่ยก็หาว่าขิงอีกไม่ได้ขิงนะแต่ว่ามันมานะทุกคน <laughs> ยังไงเราก็ต้องไปต่อกันนะครับผมอ่ะมาแล้วครับปีปิตงกระชากวิญญาณดูดวิญญาณแล้วก็จะสลับไปสุ่มทางด้านของวงแหวนแสนปีนะครับผมใจคอแบบว่าไม่ค่อยอยากสุ่มเท่าไหร่เลยเอาตรงนะ ไม่อยากสุ่มอ่ะเพราะว่าวงแหวนแสนปีนี้มันตีง่ายแล้วผมขอไม่สลับแล้วกัน <laughs> ปกติหลายๆคนจะสุ่มแล้วก็สลับใช่ไหมใครที่ขาดแคลนวงแหวนแสนปีก็เอาแล้วกันแต่ผมเนี่ยมีเพียบอ่ะมีแบบหาง่ายอ่ะ <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวมันน่าจะเปลี่ยนแล้วนะทุกคนเปลี่ยนเป็นทางด้านของกระดูก SP 6 ดาวนะจากทางด้านของวงแหวนแสนปี ตอนนี้ก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับผมเราก็สุ่มแบบเดิมไปครับอ่ะมาครับผมต่อยังไงก็ต้องสุ่มให้ครบ300ใบโอเคเรามีสิทธิ์แบบว่าไปสุ่มทางด้านของไอ้นั่นอีกนะ ดีอ่ะดีเลยรอบนี้นะครับผม
冰雪
ไป <laughs> แค่นี้ก็โล่งอกแล้วจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ผมมีอยู่ประมาณ395นะผมไปเติมเพิ่มมานะเนี่ย <laughs> กลัวแบบว่ารอบนี้เนี่ยมันจะการันตีทางด้านของ 5ดาวแดงเอ้ยไม่ได้5ดาวแดงอะไรล่ะการันตีทางด้านของ400ใบแต่ก็ไม่การันตีนะครับผมรอดมาได้รอบนี้ไปต่อครับปื้มเข้ามา
冰雪飘。
ยังไม่ใช่นะครับผมเอ้ยผมสุ่มไปแล้วกี่รอบวะเนี่ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราค่อยๆไปเรื่อยๆครับผมข้ามไปครับผมปึ๊บ แล้วก็กดไปที่10ใบครับผมมาตอนนี้เหลือประมาณ200กว่าตัวครับปึ๊บจะได้หรือไม่ตูมเข้ามา <laughs> เกลือรอบนี้เป็นรอบที่20ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปรอบที่30กันครับปึ๊บแล้วก็กดข้ามไปครับโอเค เสียงมาไปกันต่อที่10ใบครับผม ตู้นี้เนี่ยบอกเลยว่าน่าจะสุ่มเยอะจะจัด <laughs> ไปครับขอออกเลยได้ไหม ทอง จูชิงนะครับผมจูชิง 5ดาวแดงไปแล้วปะ5ดาวแดงแล้วนะครับผมนะผมตอนนี้มีอยู่ประมาณ30
我将
60แล้วก็90นะครับผมเอายังไงดีอ่ะเอาไว้กดทีหลังละกันนะครับผมเอาไว้ท้ายๆสุดอ่ะเราก็ไปกดอันนี้ต่อครับปกติเนี่ยผมจะกดเลยหรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะครับผมว่าแบบนี้แหละใช้แบบนี้ก็10ใบครับกดข้าม สีทองมาแล้วเป็นอาจารย์ลง
别打。
<laughs> ไปกันต่อครับผม2ได้ไหม2ตัวอีก <laughs> โลภเปล่าวะเนี่ย ก่อนการันตีขออีกสักหน่อยก็ยังดีนะเนี่ยมาฮึบไปครับผม ต้องมาแล้วต้องมาแล้วปีปิตง SP ฮึบ ไม่มาว่ะไปที่1ใบครับ <coughs> แล้วก็10ใบครับผม10ใบรอบนี้จะออกหรือไม่อยากกด cutscene นะ <laughs> ไม่เอาดีกว่าไม่เอาไม่ข้ามปึ๊บ เกลือไปครับ1ใบตึ๊บเกลือตุ้มเข้ามาเกลือ <laughs> สูตรเริ่มเพี้ยนๆแล้วช่วงหลังๆเอ้ยขอหน่อยดีออกสักหน่อยเฮ้อะมันจะออกงกอะไรแค่ตัวเดียววะไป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 กันต่อครับผม เหลือ 10% มาไม่ออกกดไปที่10ใบครับออกหรือไม่รอบนี้ออกหรือไม่เฮ้ยมาหรือเปล่ามาหรือเปล่าโอ้โห เอ้ยทำไมมันลึกจังอ่ะเอากด10ใบไปเลยไหนๆก็ลึกข้ามไปเลยอาจารย์หลงมาอีกแล้ว ไม่ออกว่ะทุกคนตอนนี้เป็น195นะครับผมมีสิทธิ์ประมาณ100ใบเอ้ยเท่าไหร่เนี่ย300ป่ะ300ก็อีกประมาณ110นะครับผม110ใบ เฮ้ยจะไม่ออกจริงเหรอ110ใบนี่ขอออกเถอะ <laughs> ขอบีบีตรงสักหนึ่งตัวได้ไหม ไม่เคยได้ไม่เคยสมหวัง หนึ่งใบถัดมากดข้าม อยากกดออกหนึ่งใบอ่ะจะได้เอาไปขิงคนอื่น <laughs> กดกี่ใบไม่รู้นะครับผมเห็นขึ้นมาหนึ่งใบแค่นี้เอาไปขิงได้แล้ว <laughs> ไปครับผมเอ้ยมาแล้วนะครับผมเป็นยังไงครับผมมาแล้วปีปีตง SP 2ตัวแล้วครับ มันต้องแบบนี้สิอันนี้มัน re-rate ใช่ไหมผมก็ไม่เคยได้สุ่มแบบนี้ บันทึกปลุกพลัง SP มานี่ไงมาเดี๋ยวลองดูนะครับผม SSR หลุด2ตัว SP มา1หลุด3ตัว SP มา1เฮ้ยแจ่มอยู่นะเนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดาไปกันต่อครับผม1ใบรอบนี้ขอแบบคุ้มๆขอแบบคุ้มๆไปปื๊บเกลือ <laughs> ไปต่อที่10ใบครับผมมาขออีกหนึ่งตัวได้ไหม <laughs> เมื่อกี้ก็บอกว่าขออีกหนึ่งตัวแล้วขออีกหนึ่งตัวได้ไหมไม่มาไปกันต่อเลยครับขออีกละขออีกละมาอีกไหมฮึบข้ามไปไม่มานะครับผมไม่มาก็กดไปที่10ใบครับตอนนี้เหลือ72ตัวนะครับผมไปฮึบ หลุดเลทมาแล้วนะไก่แท้ฮูเลน่านะอันนี้ก็ได้ไปกี่ ลุงแล้วก็ไม่รู้ ไปไปไป ได้แค่1ตัวมาก็โอเคนะตอนนี้ผมพยายามเอาให้ได้แบบส่วนหัวมานะผมการันตี320ใบเอ้ยลืมไปนี่หว่า320ใบรอบนี้ <laughs> ใช้ตัวอย่างเยอะเลยมา ได้ไหมตูมเข้าไป <laughs> เกลือจะจัดเค็มเลยเค็มเลยแบบนี้เค็มเลยนะเนี่ยยังเค็มอยู่ใช่ไหมเค็มอยู่ก็จัดต่อครับผมจะเค็มไปถึงไหนกันปึ๊บ เกลือไป10ใบ รอบนี้ของดีของต้องมา <laughs> ขออีกสักตัว ปึ้ม หลุดเลทว่ะหลุดเลทไป2ตัวแล้ว ไม่เดี๋ยวมันก็มาเชื่อผมดิหลุดเลทไป2ตัวใช่ป่ะรอบที่แล้ว หลุดเลท2ตัวแล้วก็3ตัว รอบนี้น่าจะเป็น4ตัวป่ะเนี่ย เราก็ต้องลองดูปุ๊บขอข้ามแล้วกันอ่ะเฮ้ยไม่ได้ดิถ้าเกิดว่าเราไม่สุ่มตามสูตรเดี๋ยวมันหลุดเลทอีกไม่ได้นะเราพยายามเอาเลทแบบนี้แหละปุ๊บข้ามไปกดข้ามปุ๊บ สีม่วง ไม่เป็นสีลุงว่า1ใบจะขอเอาไปขิงใน Discord หน่อยก็ไม่ได้เนาะ <laughs> ไปต่อครับผมตู้มมาจิ้งจกร้องอวยพรแม่งเกลือชิบหายเลยโอ้โห ขาดอีกแค่ตัวเดียวก็จะกลายเป็น R ทั้งหมดแล้วไปนะครับผมยังไม่หมด ปึ๊บ มาอาจารย์หลงอวยพรผมหน่อย อวยพรผมหน่อยอาจารย์ตอนนี้หลุดไปเท่าไหร่แล้ววะหลุดไป2เหรอหลุดไป2แน่เลยนะครับผมอ่ะรอบนี้เป็นรอบที่ปั้ม3 3แล้วนะครับผมกูลงมาโอ้ยอะไรครับเนี่ยเหลืออีกกี่ใบเอ่ยอีกประมาณ โอ้โหเราน่าจะได้อีก1ทองว่ะถ้าเกิดว่าไม่ออกเราต้องเปลี่ยนแล้วนะ เราต้องเปลี่ยนไปสุ่มตู้เลท 30% แล้วฮึบไม่มา10ใบถัดไปครับผมฮึบข้ามโอ้โหไม่มาครับผม อ่ะตอนนี้เป็นเหลืออีกไม่เยอะนะครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วขอได้ไหมปิดจ็อบตัวสุดท้ายได้มาประมาณ3ตัวตอนนี้เท่าไหร่วะเนี่ย4ดาวใช่ไหม4ดาวเหลืองเฮ้ยไป กันต่อไปกันต่อนะครับผม ฮึบรอบนี้แหละยังไม่ใช่ว่ะ มันยังไม่ใช่เอ้ยผมว่าสูตรใหม่นะครับผมคือการกดอีก10ครั้งน่าจะออกแล้ว <laughs> เอาไว้ปะ ต้องออกแล้วฮึบ หลุดเลท4ครั้ง ออกมาถังยี่หัวถังยี่หัวนี่ออกเป็นรอบที่2 <laughs> ปกติไม่เคยออกโอ้โห320ใบไปแล้วครับผมอ่ะนะผมต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราขอไปสุ่มทางด้านของ SR ก่อนเรายังไม่ลุ้นตรงนี้นะครับผมเฮ้ยไม่ใช่ดิตรงนี้มันเป็นที่สุ่มจิตงั้นขอเลือกเลยผมขอไม่สุ่มแล้วกันเนาะ30ดีกว่าเอาชัวร์นะครับผมมา เอาชัวร์เป็นที่ปีปีตรงครับเลือกยืนยันไปนะ เอาสัก10ใบ10ใบลองสูตรนี้นะครับผมเฮ้ยมีคนแนะนำสูตรบอกว่ากด10ครั้งแล้วก็กดออกจากตู้อันนี้ลองดูดีกว่านะ10ครั้งมาครับ อึ๊บ เราจะไม่สุ่มแบบรัวๆอันนี้เกลือนะครับผมเกลือเป็นสัญญาณที่ดีเว้ย กดออกนะผมแล้วก็เข้าตู้ใหม่นี่มีคนสอนผมมาแบบนี้แล้วรอบที่แล้วเป็นเสือคือไม่หลุดเลทเลยอยากรู้ว่ารอบนี้จะหลุดไหมถ้าไม่หลุดนี่ก็ถือว่าดีนะเนี่ยฮึบมา จะมาหรือไม่ครับผม ยังข้ามไปออกแล้วก็เข้าใหม่รอบที่3ครับ มาครับผม รอบที่3ตอนนี้แต้มลัคกี้อยู่ที่ประมาณ25ครับผม25เปอร์แล้วครับมาครับผม ต้องได้นะ ไม่หลุดได้ไหม ฮึบ โอ้ยลึกจัด <laughs> กดทีละ10ใบแล้วลึกจัดแต่ว่าลึกเนี่ยมันก็ไม่หลุดเลทนะผมเคยลองแล้ว
想探
ถ้าหลุดเลทรอบนี้คือจบนะจบสิ้นชีวิตเลยเลท30เปอร์อะไรของมึงเนี่ย มา ขอละเลทตั้ง30เปอร์ ฮึบมาครับผม รอบนี้ต้องออกแล้ว40แล้วมา ตูมเข้าไป แล้วทอง โอ้โห โอ้โหสูตรไหนก็เรื่องของแม่งเฮ้ยกดไป <laughs> กดไปเลยมาข้าม อ่ะมาแล้วนะครับผมมันต้องแบบนี้ดิ อ่ะได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับปีปิตงระดับ SP นะครับผมจะ reset ในอีกประมาณ4ชั่วโมงข้างหน้าโอ้โห อยากเอาต่อนะ แต่ว่าดองดีกว่านะครับผมดองเอาไว้ rate 30% ดีกว่าเราไปสุ่มนะครับผมเนี่ยลุ้นดวงกับไอ rate 12.5% ไม่เอาดีกว่านะ ตอนนี้ก็ได้ผลประกอบการนะครับผมวันแรก400ใบนะครับผมได้มาเท่าไหร่เนี่ยมาแล้วครับผม1รอบแล้วก็ไปที่รอบที่2ครับผม นะเอาไว้2ดาวแดงตั้งแต่วันแรกสิวะจริงๆไป3ได้นะเนี่ย ไป3เกือบ4นะครับผมเอ้ย ถ้าเกิดว่าผมสุ่มได้ไม่เป็นไรนะผมพยายามแบบว่า ยังไม่รีบเอาดีกว่าเก็บดองไว้ทางด้านของตู้หลังๆดีกว่าอย่างเช่นตู้แบบว่าปูกระบี่อะไรอย่างนี้นะครับผมถ้ามันมาเดี๋ยวลองไว้พวกนั้นดีกว่านะนี่เห็นไหมผมอัพมา2ดาวแดงแล้วเดี๋ยวไปรับตั๋วดีกว่าตั๋วฟรีนะครับผมตรงนี้เราก็จะสุ่มไปเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดว่าวันสุดท้ายยังไงแล้วเนี่ย มันไม่พออะไรอย่างนี้เนาะเราก็จะทำการใช้เศษทองเพิ่มนะครับผมแบบนี้แนะนำให้ทำแบบนี้นะทุกคนเราก็สุ่มไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าใครมีงบสุ่มอ่ะแล้วคุณได้แบบว่ากล่องมาจากตรงนี้แล้วคุณก็เอาไปสุ่มต่อในเรท 30% นะแล้ววันสุดท้ายที่ตู้วีตรงมันจะออกคุณค่อยไปใช้เศษทองดีกว่าตรงนั้นเนี่ยจะช่วยคุณประหยัดครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยมีดองเศษทองไปทางด้านของตู้หน้านะครับผมนั่นคือตู้ปีกระบูอะไรปูกระบี้นะครับผมจะพูดว่าปีกระบูแล้วเดี๋ยวอันนี้50ตัวเลยนะ เดี๋ยวเราลองมาใช้อันนี้ดีกว่ารวมๆแล้วเราได้ตั๋วคืนเท่าไหร่เมื่อกี้มีอยู่25ใช่ไหมโอ้โหตรงนี้ก็50แล้วอะเปิดครับผมได้2ชิ้นเลยนะครับผมแล้วก็ไปต่อครับไอ้กล่องอยู่ไหนหมดวะอยู่นี่นะครับผมปึ๊บรับไป รับไปอันนี้อัพสายใยนะครับผมปึ๊บรับไปโอเค รวมๆแล้วตอนนี้เรามีงบประมาณในการสุ่มต่อถึง125ใบโอ้โหนะครับผมได้ไปต่อครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเป็นประมาณนี้นะครับผมผลประกอบการ400ใบแน่ๆเลยคือได้มาประมาณ5ดาวเหลืองนะครับสำหรับผมนะคนอื่นอาจจะได้เยอะมากกว่านี้นะผมก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยสุ่มได้ไวๆนะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้อาจจะลงคลิปนี้ช้านะถึงแม้ว่าผมจะอัดตอนเที่ยงคืนเนื่องจากอัดคลิปเสร็จนอน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้องยัง still you're on my way fuck you bitch 1 2 3 4 กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงมึงพวก